อืม อ่าโอเคสวัสดีครับท่านที่ชมคลิปทุกท่านครับ นะครับวันนี้หลังจากที่ได้มา
เรือเรือ
เยี่ยม
ถังมาไหม
ชมไร่นาสวนผสมนะครับของคุณบุญเรือน
ถ้าไม่มาก็ใส่ถุงเกลือใส่
ต้องถือดีนะครับเกษตรกรตัวอย่าง บ้านปราสาทหมู่ที่หกตำบลเชื้อเพลิงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับหลังจาก เยี่ยมชมเสร็จเจ้าของก็ ต้อนรับเลี้ยงดูอย่างดีนะครับมีการเลี้ยงอาหารเที่ยงด้วยนะครับ ต้มปลาไหลต้มปลานะครับซึ่ง เลี้ยงอยู่ภายในไร่นาสวนผสมนะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับชมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ธรรมชาติ
มันจะได้อะไรนะ เขาเรียกว่า เกือบแปดขีดนู่นมั้งครับเนี่ย
ครับเก้าขีด
อืม อืม โอ้
ถือเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ยังไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวค่อยล้าง นึกเขย่าเขย่าไปแล้วไม่รู้ใจไงแต่มันเปื้อนเหมือนเดิม
งาน
ได้เดี๋ยวล้าง
เดี๋ยวได้ล้างอย่างเงี้ย ถ้าหางมันออกได้มันจะไปไง
นั่นแหละมันหางมัน
ปลาไหล ผักเครื่องล้นๆ
ว่าใส่อะไรเหลืองๆขมิ้น
ขมิ้นครับ
เป็นจะแซ่บแท้ เอาคนน้อย
เดี๋ยวให้กลิ่นหอม
โอ้นี่
เดี๋ยวให้กลิ่นหอมออก อ่าเดี๋ยวเหยาะเหยาะน้ำปลาร้านิดนึงเพิ่มความเข้มข้น
ไปวิวหน้าปลังของตุโก ทุ่งนาเลย
อ่าครัวครัวบ้านทุ่ง
อืม
อีสานบ้านนา ของแท้ต้อง ปรุงรส <laughs> โฆษณาเขาด้วยเขาจะให้ค่าโฆษณาเราไหมเนี่ย
ผมทำไปแล้วผมไม่ ไม่คิดหรอกโฆษณา อืม
นี่ สาร
กัญชงเขาเรียกอะไรนะ
อ่า ผงชูรสผงชูรส
อืม
อย่าไปคิดเยอะอย่าใส่เลยนะครับ ต้มให้เครื่องออกที่สุด อึบอึบ เรียบร้อย มาฝามันโอ้ฝาอยู่ไหน
บรรยากาศ
อ่า
อ่ะคิดไว้ก่อนไหม
ปิดก่อน
เออแตงโมมูรเจ้
<laughs>
เนี่ยปลูก แต่รัฐบาลดำดำก็เคาะเดี๋ยวมือหนูรอเลย
ผมว่าพี่เริ่มทำคันนาใหญ่ๆเนาะ
อืม
แล้วก็หยอดหยอดไว้ไม่ต้องรดน้ำแตงโมมันไม่ต้องการน้ำอยู่แล้ว มันมีความชื้น อ่ะพ่อผู้ใหญ่โจคันนี้
ได้ปลาไหล
อืม ล้างเมือกปลาไหลออกก่อน
ให้สรามบ้านเลยนะยังไงดีก็ ถ้าค่ำวันนี้นะ
ขึ้นมา
บ่ายแล้ว
เสียบรถอะไรวิวิวิ
อันนี้ก็ให้เห็นนิดหน่อยพอไม่ต้องเยอะ
ตบเตี้ยมาไหนก็แก้สาธิตมันใบเสอะ แต่กี่ทางจะส่งกี่เตี้ยแต่เลยแต่เยอะ
หมดง่าย
ราชเนาะมันดินปิดฝาก่อน
มันไม่มีอะไรเลยในไส้มัน
เออ
โจมทำไมมันโม่สัตว์นี่โม่กระรวย เนี่ย ไปใส่กับข้าวใช่ไหม ไปใส่กับข้าว
คนเนี่ยคน
ครับใช่ไหมเขา ครับภาพ
ดูตรง
แค่นั้นแหละ แวบแค่นั้นเอง แค่นี้เอง
เต็มโม จะบุญขายล่างยายโจเนี่ยแต่ร้อยเนาะ จะเตือนเน้นไว้กับข้าววะ
แค่นั้นแหละ
แต่เป็นไทยตั้งไม่ทราบ
อร่อย
โอ้
สดๆจากไหม
สดจาก
สดๆจากสวน
โอ้โหเมียสวยคาดิโน
รู้สึกเลย มีเมาที่เจอ
โอ้มีไข่ด้วย โอ้มันมีโอ้มันใกล้น้ำนนมีไข่ ตายหาแล้วมันจะเปรี้ยวเกินนะเนี่ย
ใส่ไปเลย
โอ้มีไข่ไข่
<laughs>
มาเธอเต็ม
จากรังเลย
โอ้ยเองก็จะมานี่
นี่ไปนอนนอนนอนนี่เลยนี่นอนใต้นี่แหละ
ฟ้าปิดนะ
นี่นอนนี่เลย
อ่ะ
มานอนนี่
มีไข่มดแดงด้วย
นอนนี่นอนลง
เนอะ
นี่เห็นถูกเลย
ไม่ยึดหรอก โอเคแล้ว โอเค
เดี๋ยวรอมันเปื่อยแล้วก็ใส่ผักกันอีก
อืม
ไม่ใส่ทั้งนั้นแหละทั้งใช่อร่อย
เนาะ
ที่ใส่ไง
เนี่ยใส่ทั้งดอกเลยกะเพรา
อ่า
เออนี่แหละอืม
ยอด
จวด
จวด
<laughs> จวด <laughs> นี่แป้งบิจี้เด้ง
จวด
นี่แบบนี้เลย อืม
แบบลูกทุบ
อยู่ทุ่งนาจะมีอะไรต้องมีอย่างเงี้ย
ใส่ใบคอนี่ด้วยใส่นี่ด้วยเหรอ
อืม
ด้วยครับ
พวกนี้เครื่องมันต้องถึงใช่ไหม
ครับ
เออเนี่ย
แบบลูกทุ่ง
นี่แบบนี้เลย
นาร่างเธอโฮหมอร่างเธอหมอจม
อืม อืม อยู่บ้านทุ่งมันจะต้องมีอะไรครบมันก็ต้อง
ដាក់ គ្រឿង ទុំទៀតវាក៏មិនត្រូវទេ
มืออย่างเงี้ยแหละ พ่อแม่เรา
ใส่ข้าวคั่วไหม
ทำแบบนี้ นี่ในจานพร้อมสด
สูตร
มะนาวสด แซ่บ
อืม
อืม โอ้ ไม่ต้องไปแตะอะไรผมกดแล้วเอาแค่
กินไข่ใส่ใส่โจห้องนี่
แค่สองตรงนี้ก่อน นี่ไข่ ไข่ อืม ใช่ไหมครับ
น้ำลายไหลไปทั่วเลยทีนี้
อืม <coughs> โอ้
เด้งอย่างนี้อะไรแต่ตรงนี้
เดี๋ยวหนูไป ดูฝีมือยายรวนสิ จะได้ปลานะ มันจะใบบุญตู้พะเนาะหนักจะได้ เสียบัง
เดี๋ยวนะ
เออ เออ
ไรจะได้ อู้
เออ
ไหม คุยบางงามเคยบางไร พูดแต่ว่าเลย
ตัวดิ
อืมมันลังกระตรองอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เห็นเลยมั้ย รสชาติตรึงเลย
ไปเวียมดาวเลยเนาะมันเลย
อืม นี่แต่เปียนะนี่ โอ้แม่นเฮ้ยมือ
เสีย
อัดซะ ไม่กระตรองเลย ไม่กระตรองเลย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แค่นี้แหละพอแล้ว
นี่แหละพอแล้ว
อืม
ลูกเหรอ
นะ
ไข่มุก
ใช่ครับ
หรือธรรมชาตินะ
ไม่ต้องไปกดอะไรเลยเปิดไว้ให้แล้ว
อืม เอาบานโมเนาะ เย่ รัว
กดเลย
เขา หน้าตั้งตา นี่ตัวที่สอง
อ่ะพอ
ผมบอกเออว่ะ
ผมว่าที่ในที่อยู่ในอันนั้นไหม
จริงๆอยากทำ
ที่เราทำพอพอมันทำเสร็จมันก็หมุนถ้วย ไม่เอา
ผมผมไปต้มผมไม่เอาออกนะ
ใช่
ปลาตะเพียนนี่เวลานึ่งเวลานี่ผมผมไม่เอาเกล็ดมันออกผมผมชอบกินเกล็ดมัน
ถ้านึ่งอ่ะนึ่งเอาออก
ผมว่าผมอร่อยแล้ว ผมทำมามันก็ไม่นี่นะ เขาว่าทำแล้วมันมีกลิ่นข้าวมีอะไร
แน่นอน
ใครใคร แล้วแกไปอะไรไปซื้อเบียร์ให้แกกินให้แกมาก่อน นี่มันก็ต้องแบบนี้แหละธรรมชาติ
สวัสดีครับ เชิญครับเชิญมามา
นี่จับปลาเว้ยดูดู
เรือหวานเองนั่นน่ะ
ว่างสารพัดอย่างนี้นะ
ฮะ
ว่างสารพัดที่จะลง กินแบบลุกๆจุด
เอาไปทำอะไร
เลยนั่น
จุด
<laughs>
อืม อร่อยเหาะ โอเค
ครับแล้วก็ให้ท่านผู้ใหญ่
มือในมือสุกมัน
อืมอย่างนี้เราแค่นั้นละ พอไป ดูอย่างนี้ เออส่องนิ่งๆ
นี่ มัน
เออแล้วชิม
แววกล้วยเลยนะ
อ่ะส่องหน้ามา
แล้วต้วม ต้วมคุยลิง
ขาดเปรี้ยวขาดเปรี้ยว
ยังไม่ได้ใส่
เออ
เขียนแล้วก็แล้ว
โอ้ย
อ
ผมนี่ยิ่งนับวันเกษียณอยู่นี่
ื มถ่ายจะถ่าย
เหลืออีกตั้งเหลือสิบเท่าไหร่
นายอยู่สิบกว่าปี
ครับสิบ
แซ่บเวอร์
ฉะนั้นอยู่ทำงานแต่เข้า ร้านปุ๊บแต่สั่งเลยไอ้
สั่งเลยใช่ไหม
ไอ้ปลาไหล
เป็นอย่างแต่สะดังจะนะ
ปลาไหล เนื้อนุ่ม
เพราะเนื้อมัน
แบบบันแล้ว
เนื้อมันแน่นกว่าปลาไหลญี่ปุ่น แต่ว่า มันหาขนาดนั้นไม่ได้ครับ นี่ผมยังเห็นมานี่มาถึงนี่มาเจอนี่แหละครับของ
เอาไหม เอาเดี๋ยว โอ้เอา นี่ คน แต่มัดประจูตอนบุกเบิกตอนแรก ผมแหละเป็นคนไทยให้